ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Plus +GUA Plus ค่ะ เย้ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Bunny Park นะคะ ที่ทำมาก็หลาย part อยู่นะ วันนี้วิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นวิดีโอสรุปแล้วกันเป็นวิดีโอสุดท้ายนะคะ แบ่งปันว่าอ่าอากวาตกแต่งสวนน้องกระต่ายของอากวายังไงนะคะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะพาเยี่ยมชมสวนกระต่ายของอากวาเลยนะคะ และนี่ก็คือกระต่ายที่อากวาพาน้องเข้ามานะคะ พาน้องเข้ามาในสวน น้องเข้ามาเองนี่แหละ เราตกแต่งให้สวยๆน้องก็เข้ามานะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบห้า แบบเลยนะคะ น้องกระต่าย ยี่สิบห้า ตัวนะคะ ตามนี้ ซึ่งอากวาก็เก็บ อ่า ไม่อยากพูดว่าเก็บ เรายังไงดี อ่า อยู่กับน้องกระต่าย อ่ะ น้องกระต่ายมาอยู่ด้วยแล้วนะคะ ยี่สิบห้า ตัวครบแล้ว อากวาก็เลยคิดว่า อากวาจะหยุดนะคะ หยุดตัว อ่า หยุดการอัปเดตเกมนี้นะคะ อ่า ปกติก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้ว แต่ก็ อ่า สำหรับของตกแต่งในสวนของอากวาก็จะครบทุกทุกฤดูแล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ตรงนี้ที่เห็นนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางของสวนกระต่ายของอากวานะคะ เดี๋ยวจะซูมออกให้ดูนะทุกคน อืม ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงกลางนะ เป็นเรียกว่า อ่า ดินผืนแรกเลยแค่ฟังนะคะ แล้วก็ขยับขยายออกไปข้างๆนะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ อากวาก็จะใส่เป็นเหมือนวงเวียนนะทุกคน อ่า มีตัวหุ่นน้องกระต่ายนี้นะคะ หุ่นไล่กาน้องกระต่ายนะ แล้วก็ อ่า มีดอกทิวลิปนะคะ ขึ้นข้างๆ แล้วก็มีทานตะวันด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นดอกไม้ที่อากวาชอบมากนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นพุ่มไม้ตามธรรมชาตินะคะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อใหม่แต่ว่าย้ายๆมานะคะ อ่า โอเค อยากให้เห็นรอบๆจังเลยอะ เอาไปรีวิวแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่า ขึ้นมาข้างบนช่อง ช่อง ช่องซ้ายก่อนแล้วกัน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสวนฤดูใบไม้ผลินะคะทุกคน อ่า ตรงนี้มาก็จะเป็นเกี่ยวกับฤดูใบไม้ อ่า ไม่ใช่ใบไม้ มีใบไม้ร่วงตรงนี้นิดนึงนะ แล้วก็จะเป็นฤดูหนาวตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่า พอมาฝั่งนี้ปุ๊บ ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีของตกแต่งพวกชายหงชายหาดอย่างนี้นะ แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สระน้ำนะคะ ให้น้องๆได้ลงไปเล่นนะคะ มี อุ้ย มีอะไรอะ เป็ดเหรอ จริงเหรอ อดีต เฮ้ย โฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ก็ไม่เคยรู้เลยว่าเกมนี้มีเป็ด ทุกคน เป็ดมาจากไหน เป็ดมาจากไหนไม่รู้ค่ะ เออคืออาคุณไม่รู้จริงๆนะเนี่ย เพราะว่าไม่ได้มากับสระน้ำจริงๆ ไม่ จำไม่ได้เลยอะ อ้าวมีเป็ดมาจากไหนเนี่ย โอเค โอเค ไม่เป็นไร อ่า ก็หยุดกับน้องกระต่ายของพวกเราแล้วกันนะ อ่า ลงมาตรงนี้เป็น <laughs> อ่า เหมือนชายหาดอะนะ ฟีลแบบอย่างนั้นอะ อยากให้เป็นแบบนั้น อ่า ก็จะมีพวกแปลงอาหารต่างๆของน้องกระต่ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ฤดูอะไรเอ่ย ฤดูใบไม้ อ่า ร่วงเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นต้นเชอรี่นะคะ ก็สวยเลยล่ะนะ พอเข้ามาตรงนี้นะคะ อ่า โอ้ ตรงนี้เป็นใบไม้ผลิแล้วล่ะ รู้สึก อ่ะ อ๋อ น้องเชอรี่นี้อยู่ใน อ่า ฤดูใบไม้ผลินะคะ จำได้แหละ อ๋อ นี่ไงเป็ด อ๋อ ไม่แน่ใจว่าเขามากับตัว ตัวนี้หรือเปล่านะ อ่างน้ำตามธรรมชาติเนี่ยทุกคนคะ ก็สวยมากเลยนะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฤดูหนาวแบบเต็มๆเลย โอ้ ตรงนี้ผีเสื้อเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขออนุญาต ย้าย ย้ายยังไงลืม อ่า โอเค ย้ายก่อน ออกไป อ่ะ น้อง โอเค อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของอควา อ่า ก็จะมีครบทั้งสี่ฤดูเลยนะคะ พวก อ่า อาหารพวกนี้นะ เขาก็ เอาลงให้น้องครบหมดละ มาดูกันทีละอย่างดีกว่า ตรงนี้แครอท แครอท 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 อ่า แครอทอยู่ไหนนะ จำได้ว่าปลูกแต่ปลูกอยู่ไหนนะ หาก่อนนะคะ อ่า แครอท แครอท นี่แหละ แครอท ใช่ไหม นี่แหละ น่าจะแครอทนะ จริง โอ้ อ่า ใช่ใช่ใช่ นี่คือแครอทนะทุกคน ต่อมา lettuce lettuce เอ่อ นี่ค่ะ ตรงนี้เลย เต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ ดูสิ นะ เพียบเลย ต่อมา turnip ตัวนี้ อ่า ไว้ไหนนะ อยู่นี่ค่ะ อ่า ตัวนี้ นะ ตัวนี้เลย turnip นะ อ่า ต่อมาเป็น pumpkin นะคะ ฟักทอง ฟักทองอากวาเอาไว้ตรงนี้นะ สวน สวนฟักทอง อ่า ไหนล่ะ <laughs> อ่า นี่ไง นี่ไง ฟักทอง ฟักทอง นะคะ ตัวนี้คือฟักทองของอากวานะคะ อ่า ต่อมาเป็นตัวแตงโมนะ แตงโม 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 อากวาจำได้ว่าอากวาปลูกไว้ อ่า นี่ไง แตงโมนะคะ โอ้โห ลูกโตๆใหญ่ๆกันเลยทีเดียว นะคะ อ่า ต่อมาพวกดอกไม้อะไรพวกนี้ก็ อากวารู้สึกว่าอากวาสะสมครบหมดแล้วนะคะ อ่า โซนที่อากวาชอบมากๆที่สุดเลยในนี้เหรอ เอ่อ ทุกอันเลยได้ไหม อ่ะมาดูทีละฤดูก่อนดีกว่า อ่า เริ่มด้วยฤดูหนาวแล้วกันนะ อ่า ฤดูหนาวตรงนี้นะคะ มีหิมะตก มีแพชน้ำแข็งหิมะแบบนี้นะคะ ทุกคน อ่า มีตรงนี้ลานสกี ลานสเก็ตนะคะ เอาไว้ให้น้องๆได้สเก็ตกัน อ่า ไหลถลายลื่นกันไปเลยทีเดียว ตรงนี้มีสระน้ำเพราะว่าอากวามีนะคะ <laughs> เอามาลงตรงนี้แล้วคือทุกคนความพิเศษคือสระน้ำเนี่ยอยู่ในฤดูหนาวปุ๊บแข็งมีน้ำแข็งด้วยอ่า โอ้ โอเค แต่ว่าถ้าเป็น โอเค มันเหมือนกันนี่นะ <laughs> โอเคทุกคนคะ อากวาคิด ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ก็น่าจะเป็นที่แสงเงาของน้ำนะ อืม อ่า โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นนะคะ ตามจริงอ่ะ อ่า ตกแต่งตัวของฤดูใบไม้ร่วงตรงนี้ก่อนไง ทีนี้มีของเยอะขึ้นมาก็เลยย้ายลงมาข้างล่างด้วยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวดู <laughs> ตรงนี้ให้ครบก่อนแล้วกัน ก็จะมีปลูกพวกเบอร์รี่พวกนี้นะ ให้กับน้องๆนะคะ มีทั้งบลูเบอร์รี่แล้วก็ตัวเบอร์รี่สีแดงด้วยนะ อ่า ต่อมาตรงนี้นะคะ ทุกคน ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะ เป็นของคู่กันอยู่แล้วหน้าหนาวกับคริสต์มาสนะคะ ในช่วงเดียวกันเลยนะ แล้วก็มีตุ๊กตาหิมะน้องกระต่ายตรงนี้นะคะ น่ารักมากเลย อ่า แล้วก็มี อ่า สนนะคะ สนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องเล่นอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนบ้าน บ้านน้ำแข็ง <laughs> โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อ่า แพชธรรมดาเลยนะคะ มีตรงนี้ เอ่อ เพิ่มเข้ามานิดนึงนะคะ จากฤดูใบไม้ร่วงนะ นี่นะคะ เป็นของจากฤดูใบไม้ร่วงเอง อ่า ต่อมาถัดมานะคะ ตัดถัดมาเนาะ หน้าหนาวเสร็จก็น่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลงไปทีละโซนแล้วกัน อ่า ตรงนี้อากวาน่ะคิดว่าจะให้เป็นเหมือนไทก้าหรือว่าป่าสนนะคะ ที่จะแบบว่า อ่า ในสภาพภูมิอากาศของเราตามปกติเลยอะนะ อ่า ทางตอนเหนือเนี่ยเขาก็จะมีเป็นป่าสนก่อนนะคะ อยู่สูงๆเลยนะคะ ตาม อ่า ชายเขาขึ้นไปอะเนาะ แต่พอไปถึงยอดเขาปุ๊บก็จะเริ่มไม่มีแล้วนะคะ ก็ประมาณนั้นเราคิดว่าเราอยากให้มันเป็นป่าสนนะคะ โดยที่เราก็มีหินตกแต่งตรงนี้นิดนึงนะ กับบ่อน้ำ Wishing Well <laughs> กับแอปเปิลนะคะ อ่า ตะกร้าแอปเปิลแบบนี้ โอ้ยมุมนี้ก็น่ารักเลยนะ น้องๆวิ่งมาเพียบเลย รักกันรักกัน อ่า โอเค ต่อมานะคะ ต่อมา อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้อากาศอากาศอ่ากั้นรั้วไว้ด้วยนะ มีเป็นเปลตรงนี้นะคะ มาจากอ่าของฤดูร้อนนะคะ ของตกแต่งฤดูร้อนนะ แล้วก็ทำเป็นสวนแบบนี้นี่เอง มี wishing well เหมือนเดิมนะคะ กับถังไม้อ่า ตรงนี้เอาไว้ อ่า กักเก็บน้ำนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว อ๋อ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นผลไม้จากหน้าร้อนนะนะ เป็นตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ทับทิมนะคะ ทับทิม แล้วก็ตัวนี้เป็นสับปะรดนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นของตกแต่งจากหน้าร้อนนะ โอเค พอลงมาตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับชายหาดที่อากวาว่าไว้นะคะ ก็มีด้วยกันสาม patch เลยนะคะ สาม อ่า sand patch เนาะ อ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ผืนทรายนะคะ <laughs> ผืนทราย ตรงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ฤดูร้อนเสร็จฤดูใบไม้ เดี๋ยวสิ ผลิกับร้อนอะไรขึ้นก่อน อากวาสับสน อ่า โอเค <laughs> ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีอุโมงค์ไม้ตรงนี้นะ ให้น้องๆได้เล่นนะคะ เข้าไปข้างในแล้วก็จะเข้าไปเจอกับสวนฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอากวาให้หุ่นยนต์ทำความสะอาดทำก็ไม่น่าได้ เดี๋ยวขอเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ทุกคนแอบเห็นตรงนี้ไหมอะ อากวามีเห็ดด้วยนะ ดูสิ อากวามีเห็ดตรงนี้ด้วยอะทุกคน ตัวนี้คืออะไรนะ ตัวนี้ส้มทุกคนค่ะ มีส้มแล้วก็มีเชอร์รี่ค่ะ นี่มีเชอร์รี่เอาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ส้มเอาไว้ตรงนี้ให้น้องนะคะ อ่า และในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ ใบไม้ผลิอย่างที่บอกไปนะคะ ใบไม้ผลิก็จะมีตัวนี้เลยสระน้ำนะที่เป็น signature เลยก็ว่าได้คืออากวาชอบตรงนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีทิวลิปหลากหลายสีให้เลือกใช้เลยนะคะ โอเค น่าเสียดายที่ไม่มีบัวข้างในอะเนาะ แล้วก็มีตรงนี้ค่ะ ไซโลเก็บอาหารนะ แล้วก็มีใบพัดข้างหน้าด้วยกับ wishing well ของเราบ่อน้ำนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นสวนของอควานะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ ชื่อเกม Bunny Park ย้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs> นะคะ ก็เป็นเกมที่อยู่ใน Steam นะคะ อยู่ในแพลตแพลตฟอร์ม Steam ก็เป็นเกมน่ารักน่ารักนะคะ ที่เราก็สามารถเปิดเกมทิ้งไว้แล้วก็ทำงานแล้วก็ดูน้องๆวิ่งไปวิ่งมาได้นะทุกคน เราสามารถลูบลูบลูบหัวน้องได้ด้วยนะคะ เวลาที่เนี่ยน้องเขาเดินไปเดินมาแล้วก็แตะที่หัวนิดนึงนะ น้องก็จะมีความสุข happy ขึ้นมาด้วยนะ โอเคนี่ค่ะ ก็จะเป็น นี่ น้องๆ อันนี้นะคะก็จะเป็น Bunny Park ของโอปา <laughs> ค่ะ ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน น่าจะหมดแล้วนะคะ นี่ไงที่นั่งปิกนิกน้องๆ <laughs> อ่ะแล้วก็ตรงนี้ลืมพูดไป นี่เป็นเปลนิดนึงนะคะ ก็เป็นมุมสบายๆอีกมุมหนึ่งนะคะ อ่า ขอปิดวิดีโอเพียงเท่านี้ อุ๊ย จะปิดอีกแล้ว จะปิดอีกแล้ว ลืมดูตรงนี้มีรูปแพรด้วยทุกคน มีต้นแพรด้วยนะคะ <laughs> อ่า ใช่ใช่ เปิดตรงนี้เดี๋ยวปิดตรงนี้ด้วยกัน กับ วงเวียนน้องกระต่ายของกวางนะคะ